นั่นแหละนั่งเชื่อม
นี่ครับเป็นวัดที่สำนักสงฆ์ที่ผมเคยมาบวชอยู่ที่นี่นะฮะ เป็นเวลา1 อาทิตย์ครับตอนนั้น
มาแกอยู่ข้างบน
9 วัน 9
แกเหมือนกันเนาะกำลังเชื่อมอยู่ข้างบน ต้องไม่ได้
ก็พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์สมบัตินะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกล้วยนะฮะที่วัดป่าธรรมอุทยานเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปครับองค์ใหญ่สีขาวนะครับ ก็กำลังจะสร้างหลังคาครับคลุมพระพุทธรูปไว้ ส่วนด้านบนนะฮะเป็นพระอาจารย์ของผมเองนะฮะ ซึ่งท่านก็อยู่รูปเดียวครับที่สำนักสงฆ์ตรงนี้ เนี่ยท่านขึ้นไปเนี่ย ที่จริงแล้วอันตรายนะครับเนี่ย แต่ท่านก็ต้องทำเองครับเพราะว่าไม่มีใครทำ สภาพวัดนะฮะก็เป็นวัดป่าครับ นี่เป็นศาลาอเนกประสงค์ครับตรงนี้ ส่วนพระอาจารย์ก็อยู่ข้างบนนะฮะออกเหล็กอยู่เลย สร้างหลังคา คลุม พระองค์สีขาวนะฮะพุทธรูปองค์สีขาว แม่ตอนนั้นลงอะไรแม่
ไหน โรงครัว
ตรงนี้เป็นโรงครัวนะครับ
จะตากแดดหลายลูกโอ้ย
ครับตรงนี้จุดเดิมครับก็คือเป็นที่ ทำความสะอาดพวก ล้างจานต่างๆครับผมจำได้อยู่ครับตอนผมบวชผมก็มาล้างบาตรล้างอะไรตรงนี้ด้านนู้นก็เป็นห้องน้ำนะครับ เพราะตรงนี้รกมากเลยครับ ท่านก็อยู่รูปเดียวครับ นะฮะ แต่ก่อนตรงนี้ครับผมก็ จะมานั่งสวดมนต์ ทำวัดเช้าวัดเย็นที่เนี่ยฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ว่าใช้ศาลาเนี่ยประสงค์ด้านหน้าที่สร้างใหม่ ผมจำได้ครับตอนที่ผมมาบวชวันแรกเลยครับก็มีการ เผาศพนะครับ ตรงนี้ฮะแต่ก่อนไม่มีเมนนะตอนนั้นอ่ะ คือเป็นเชิงตะกอนนะครับเผาตรงนี้มีการสร้างเมนเรียบร้อยแล้ว แล้วกุฏิผมเนี่ยอยู่ในป่านะครับอยู่ข้างในเนี่ย ตอนนั้นผมบวชช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ คือเวลาผมจะเข้าจำวัดเนี่ย ก็ราวประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับเข้าไป ผมก็จะ คือผมก็กลัวๆนะครับเพราะว่า เป็นป่าเลยครับก็มีพระอยู่แค่รูปเดียว แล้วก็ผมอีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นพระใหม่ด้วยผมอะ ไปผมก็มีความกลัวบ้างกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ฉี่ไปเต็มที่ครับเพราะว่าไม่อยากออกมา คือเป็นบวชเป็นพระแล้ว ทำธุระต่างๆเนี่ย มั่วซั่วไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดหลักธรรมวินัย ผมก็จะพยายามที่จะไม่ออกมา ออกมาอีกทีนึงก็ประมาณตี 4นะครับเพื่อมาทำการ สวด ทำวัดเช้า นี่ครับ ทางที่เข้าไปกุฏิเดิมของผมนะครับคือทางเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูครับ คือตอนนี้ คือท่านอยู่รูปเดียวครับท่านก็คงไม่ได้มาพักข้างในนี้ครับ ก็เลยดูรกแต่ก่อนนี้ผมก็จะ มาที่มา บวชที่เนี่ยผมก็จะทำการกวาดตรงนี้เป็นที่โล่ง เดินได้สะดวกนะครับ ตอนบวชในช่วงนั้นฤดูหนาวหนาวมากครับ ตื่นมาตี 4เนี่ยมืดสนิทเลย ก็ใช้ไฟฉายส่องทางออกมา ส่องทางมาก็รีบเดินนะครับกลัวผีครับ ตอนนั้นบวชใหม่ด้วย ที่จริงแล้วผีก็อยู่ที่ใจเราครับผมก็ กลัวไปเอง ตอนนอนอยู่ก็มีพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย หล่นลงบนหลังคา ก็มีตกใจบ้างเล็กๆน้อยๆฮะแต่ก็ ไม่ถึงกับขนาดที่ว่า จะอยู่ไม่ได้ครับ ก็อยู่จนครบวันนะฮะ วันลาสิกขา พอเดินเข้ามาปุ๊บ ก็เจอกุฏิหลังแรกฮะ หลังนี้คือผมไม่ได้พักที่หลังนี้นะ ผมจะเข้าไปข้างในอีก ข้างในของในข้างในถัดไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับผมจำไม่ได้ชื่อแม่น้ำอะไร ไม่แม่น้ำมูลก็แม่น้ำชี แต่ถ้าเกิดว่า ทำการถางป่าแล้วก็ ทำกุฏิสงฆ์แล้วมีพระจำวัดเนี่ยผมว่า จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมดีมากเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นแม่น้ำเนี่ยผมก็มายืนดูแม่น้ำบางทีนะ มีควายด้วยตรงนู้น ผมว่ามันร่มรื่นดี เห็นว่าท่านอยู่คนเดียวครับ ก็เลยไม่ได้รับการพัฒนามากเท่าที่ควร เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูกุฏิเดิมของผมครับ ตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกนะฮะขนาดใหญ่มีพระพุทธรูปมาวางไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้รกมากเลยครับ ก็ตรงนู้นนะครับเป็นกุฏิที่ผมอยู่ตรงนู้นนะ ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลย แต่ก่อนผมก็จะถาง ทางเดินไว้ฮะเดินจงกรมบริเวณนี้ฮะ นี่ผมคงไม่เดินเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างรกนะฮะเดี๋ยว จะมีงูมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันตราย นี่ครับ ถ้าได้รับการพัฒนามากกว่านี้นะครับผมว่า เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ดีมากเลยครับเพราะว่ามันร่มรื่น พอตอนเช้าครับ ต้องนึกสภาพตอนเช้า มืดๆเลยนะครับ ตี 3 ตี 4เดินออกมาส่องไฟฉายออกมา คุมโปงออกมาเลยนะครับเพราะว่ามันหนาวมาก ทั้งหนาวทั้งกลัวครับ เพราะว่าพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยวันแรกที่ผมมาบวชเนี่ยก็มีการเผาศพเลยเป็นเชิงตะกอนนะฮะแล้วเราก็ คิดไปเองจินตนาการไปเรื่อยครับแต่ก็ไม่เจออะไรนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมอยู่ผมก็พยายามนั่งสมาธิครับแล้วก็แผ่อุทิศบุญส่วนกุศลให้ เจ้าที่เจ้าทางต่างๆด้วย ก็เลยไม่เจอเหตุการณ์เลวร้ายอะไร ก็อยู่ได้ปกติดีครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศนะครับ เป็นป่าจริงๆนะครับป่าอะไรเนี่ย
ต้องลาไป
เออมาถวาย
โอเค ขอพอดีวันเกิดเดือนนี้พอดีพระอาจารย์นี่
ใช่
พระอาจารย์นี่
ใช่
วันเกิดฉันนี่แหละ
อันนี้มีคนไข้ผม
นี่ลูกไส้ล่ะ
ที่ว่าวิศวะ
บ่วินี่นี่เป็นที่ยังวิศวะ
วิศวะ
ลูกชายนี่ก็ว่าอยู่แต่ว่าค้าขาย ว่าเอง
ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้อง
ใช่นี่เป็นพี่ จับเนี่ยแก้วด้วยกันเนี่ย จับแก้วกัน
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุสาธุดังๆลูก เออว่าสาธุไปเลย
ที่พากันไปพระธาตุขามแก่นต่อที่
จ้าจ้า
จะไปไหนต่อตาม